สวัสดีครับทุกคนครับ โอ้ เช้าๆ มาก็ย่างออกกำลังกายนะครับ <laughs> แดดกำลังออกครับ อากาศเย็นๆ ตอนเช้านะครับ ใกล้จะเข้าสู่หน้าหนาวนะครับเพื่อนๆ จิบกาแฟย่างแล่สวน พอได้กำลังขาครับ <laughs> บรรยากาศในสวนนะครับ น้ำกำลังลดครับผม อันนี้ก็จะเป็นโซนที่ปลูกไม้ผลนะครับ ช่วงสองมื้อมานี่ก็ เตรียมการที่จะขุดเฮ็ดหลุมมันนะครับ เพื่อว่าให้มันรองรับการรดน้ำบ่ให้ไหลบ่านะครับ ปรับหลุมเป็นหลุมกระทะครับผม บรรยากาศสวนมาฝากเพื่อนๆ นะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ